อ่า ต่อไปข้อหก ข้อหกก็จะเป็นการแก้สมการ แต่มันดูซับซ้อนมาก ก็ถ้าเราเข้าใจเราถึงจะทำได้นะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้ ดูไอ้ที่ง่ายก่อนนะคือตัวหลัง ตัวข้างหลังมันจะง่ายกว่า เพราะตรงนี้ถ้าเกิดเอามาบวกกันเยอะๆเนี่ย หมายความว่าเราสามารถใช้การคูณได้ ถ้ามีห้าบวกกันสามครั้ง ก็คือสามคูณห้า มีห้าบวกกันสิบครั้ง ก็คือห้าคูณสิบ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเจ็ดกำลังสอง บวกกันเจ็ดครั้ง ก็จะเป็นเจ็ดคูณเจ็ดยกกำลังสอง เนี่ยหนึ่งส่วน y ก็จะเป็นเจ็ดคูณเจ็ดยกกำลังสอง มันก็คือเจ็ดยกกำลังสามมาแหละ หรือจะมองว่ามันคือเจ็ดคูณกันสามตัวก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะมองว่ามันเป็นอะไร เนี่ยมองว่าเป็นเจ็ดคูณกันสามตัว มองว่าเป็นเจ็ดยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่าของหนึ่งส่วน y มาละ หนึ่งส่วน y ก็ไม่มีอะไร อ่ะทีนี้มาดู x x เนี่ยขั้นแรกเนี่ย ดูข้างนอกสุดมันคูณเราก็ต้องย้ายไปหาร ย้ายไปหารเสร็จก็จะเป็นสี่สิบห้าหารด้วยห้าเหลือเก้า เราก็จะเหลือแต่วงข้างใน วงข้างในก็จะได้ตรงนี้ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ส่วนสองบวกหนึ่งลบสิบเอ็ดเท่ากับเก้า เนี่ยแล้วก็เหมือนเดิมย้ายสี่เป็นตัวหาร ก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ ส่วนสองบวกหนึ่งแล้วก็ลบสิบเอ็ดเท่ากับเก้าส่วนสี่อ่ะสิบเอ็ดเป็นลบก็ย้ายไปบวก สาม เอ็กซ์ ส่วนสองบวกหนึ่งเท่ากับเก้าส่วนสี่บวกสิบเอ็ด หนึ่งเป็นบวกก็ย้ายไปลบ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนสองเท่ากับเก้าส่วนสี่บวกสิบเอ็ด แล้วก็ย้ายหนึ่งไปลบ สิบเอ็ดลบหนึ่งก็เหลือสิบบวกสิบ อ่ะขั้นต่อไปก็ย้ายสองขึ้นมาคูณ ย้ายสามลงมาหาร x ก็จะเป็นสองส่วนสามคูณอยู่กับ x ของเดิม ของเดิมตรงนี้ไม่มีอะไรคือสิบส่วนหนึ่ง สิบส่วนหนึ่งแล้วตัวส่วนทำตัวส่วนยังไม่เท่ากันก็ต้องคูณสี่ส่วนสี่ก็จะเป็นสี่สิบส่วนสี่ก็จะได้เป็นสี่สิบเก้าส่วนสี่อ่าอ่ะตรงนี้ตัดกันได้ก็ตัดไปเลย เราก็จะได้สี่สิบเก้าส่วนหก x ก็คือสี่สิบเก้าส่วนหกแต่ว่าจากโจทย์เนี่ย โจทย์อยากได้หนึ่งส่วน x y หมายความว่าหนึ่งส่วน x คูณกับหนึ่งส่วน y นะเนี่ยหนึ่งส่วน x y ก็คือหนึ่งส่วน x คูณกับหนึ่งส่วน y เพราะฉะนั้น x เนี่ยมันเป็นสี่สิบเก้าส่วนหก หนึ่งส่วน x ก็กลับบนกลับล่าง เราก็จะได้แล้วว่าหนึ่งส่วน x เนี่ยก็คือหกส่วนสี่สิบเก้า หนึ่งส่วน y ได้แล้วมันคือเจ็ดยกกำลังสามหรือจะมองว่าเจ็ดคูณกับสามตัวก็แล้วแต่ ก็เอาหนึ่งส่วน x คูณกับหนึ่งส่วน y ก็จะเป็นหนึ่งส่วน x y เสร็จละหกส่วนสี่สิบเก้าคูณเจ็ด สามตัวอ่ะเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าก็ตัดได้ละ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน x y ก็เหลือหกคูณเจ็ดก็ตอบสี่สิบสองนะ เสร็จละ